ลำปาง เรียนเชิญผู้แทนของวัฒนธรรม และพร้อมนี้เรียนเชิญทุกท่านประนมมือโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ภควันตัง
ภควันตัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามะ พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
สังโฆ
สังโฆ
ทาเรตุ
ทาเรตุโปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลาย
ว่าเป็นพุทธมามกะ
เอมิ กราบ ทังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ อาปะทังสมาธิยามิ สาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นายกพุทธสมาคมจังหวัดลำปาง ขอกล่าวรายงานถึงโครงการ ได้มีโอกาสรวมใจกันสวดมนต์ในวันพระใหญ่สุดท้ายของปี เรียนเชิญค่ะ
กับนมัสการพระคุณเจ้ามนต์ ผลของการสวดมนต์ทำให้คนมีจิตใจสูงขึ้น รักใคร่ปองดอง ซึ่งจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความปีติสุข และเป็นสังคมแห่งความสามัคคีและสันติสุข
ท่านสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ประทีป แสงประทีป ที่สว่างไสวขึ้นในน้อมจิตระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย โปรดมารวม
มัทธ วันนกาโล อายัมภทัน ตา ธรรมส วันพทัน
นาสายะปริตังพลูถะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยังหายใจเข้าออก หายใจเข้าร้อยหนละพันหน เพื่อความไม่
ใครมาทำอะไรกันบ้างวันนี้นะเดี๋ยวแนะนำกันไปทีละทีมกันก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณเทศบาลนครลำปางนะครับที่จัดสรรพื้นที่
มาสรรเสริญพุทธคุณของพระกรุณาธิคุณ ได้ตรัสรู้ธรรมและเมตตา
เรียนเชิญครับ ยก ลังกา เรียนเชิญคุณบุรินทร์วรุณพันธ์ส่งมอบบาทที่ท่านประเคนแล้วให้กับพระสงฆ์แถวที่2ต่อไปครับ กัลยาณมิตรรัชนีตรียกูล เรียนเชิญครับ
นันทิวัฒโน เอ วังทักขินาปทักขินานิกัตวานรพันตันเตปทักขิเน
เดินไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับทุกท่านแล้วนะครับจากนั้นอีกนิดเดียวครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชจินดา